สวัสดีครับ มิตรรักแฟนบอลทุกท่านวันนี้คุ้มข้างยิงจัดทีเด็ดมาให้ลุ้นกันอีกครั้ง ไปดูเลยครับว่าวันนี้มีอะไรมาให้คุ้มข้างกันบ้าง เริ่มกันเลยที่คู่แรกลีดยูไนเต็ดทีมบ๊วยของตาราง เปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตันทีมอันดับ ห้า ของตารางที่สนามเอลแลนด์โรดในเวลา สามทุ่มตรง เจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดผลงาน ห้า นัดหลังสุดไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ แพ้ไป สี่ นัด ชนะได้แค่นัดเดียว ไฟต์ล่าสุดบุกไปโดนปีศาจแดงถล่มยับ ห้า ประตูต่อ หนึ่ง ความพร้อมล่าสุดของเจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดของกุนซือเบียลซ่าไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติม มีแค่ดิโอโกโยเรนเต้คนเดียวเท่านั้น คาดว่ากุนซือเบียลซ่าเตรียมวางหมากในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง โดยมีแพทริกแบมฟอร์ด ลาฟินยา กับแจ็คแฮริสันเป็นตัวความหวังในเกมรุก และได้คาวินฟิลิปฟิตกลับมาจัดการคุมแดนกลางเหมือนเดิม ฝั่งทีมเยือนเอเวอร์ตันของราฟาเอลเบนิเตส ห้า นัดหลังสุดพอจะฝากผีฝากไข้ได้บ้าง โดยชนะ สอง แพ้ สอง และเสมอ หนึ่ง นัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามประตูต่อหนึ่ง ในพรีเมียร์ลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ความพร้อมล่าสุดของทีมจะยังคงไม่มีจาเรตแบนเวต แนวรับดาวรุ่งที่ยังเดี้ยงยาวอยู่ คาดว่าลุงเบนิเตสเตรียมจัดหนักใส่ลีดที่กำลังเป๋อย่างหนัก โดยจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มีโดมินิก คาเวิร์ตเลวินยืนล่าตาข่าย และมีแอนดรอส ทาวเซน เดมไลเก กับริชาร์ลิซอนคอยจี๊ดจ๊าดสร้างสรรค์โอกาสให้เช่นเคย ผลการพบกัน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม ลีดชนะไป สาม เอเวอร์ตันชนะ หนึ่ง และเสมอกันไป หนึ่ง นัด นัดล่าสุดเป็นเอเวอร์ตันที่บุกไปเยือนและเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง คาดว่าเกมนี้เอเวอร์ตันจะไม่แพ้กลับออกไป เพราะกำลังมั่นใจหลังเปิดบ้านคุ้มข้างยิงใส่เซาท์แฮมป์ตัน สาม ประตูต่อหนึ่ง เกมรุกกำลังดุดันและเข้าฝัก ตัวรุกในแดนหน้าก็เฉียบคมจริงๆ ต่างจากเจ้าถิ่นลีดที่ประเดิมฤดูกาลใหม่ด้วยการปาชัยเละเทะให้กับแมนยู ห้า ประตูต่อหนึ่ง ทำให้ผลงานตั้งแต่การอุ่นเครื่องลากยาวกว่า หก เกมยังไม่ชนะใครเลย จึงน่าจะเสร็จทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินที่พกความมั่นใจมาเต็มลำ อาศัยจังหวะโต้กลับและเกมรุกที่เด็ดขาดกว่าปิดบินเจ้าบ้านไปได้ในที่สุด